อนันตะเสสะ
เห็นเลยครับ โอ้ ครับ โอ้ บังคับปาฏิหาริย์ครับ ป๊าด งูเขียวนะครับ พญานาคมาเล่นน้ำแล้ว เอามาสองแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้
มาสองตัว
มาสองตัว โอ้ อ่ะครับ ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วครับ โอ้ โอ้ สู้คอพร้อมเลยครับ ชูคอ ยกคอให้ดูเลยครับนี่ ครับ โอ้ ครับ สู้คอมาทางป้าย 78 อ่ะ สู้คอมาทางกายป้าย 78 เลย โอ้ นะครับ โอ้ เพิ่นมาเล่นน้ำให้เบิ่ง โอ้ นี่ครับ 78 นะครับเด้อ 78 อ่ะ สาธุอาจารย์ ครับ บรรยากาศเนาะครับ บรรยากาศ ครับ อยู่มาเราอยู่เปิดน้ำก็น่าสนอง ตัวใหญ่ที่พระอาจารย์ ครับ มาเบิ่งด้านพี่ครับ มาด้านพี่ หัวน้อยๆ แต่ว่าตัวใหญ่ครับ สู้ เพิ่นน่ะ โอ้ย แม่ครูเล่นหัวพร้อม เอาเบิ่ง เบิ่ง โยกให้เบิ่ง มาพี่ มาพี่ เอาเบิ่ง โยกให้เบิ่งพร้อม เอาครับ โยกให้เบิ่งพร้อมนะครับเด้อ เอา เอา ลงมาแล้ว เอา โยก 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 โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา <laughs> ครับผม ไปแล้วครับ ลงไปหา 78 บาดนี่ โอ้
สารได้ทายได้
ลงมาแล้วครับ โยกลงมาแล้ว
เยี่ยมไป
ครับ ปาฏิหาริย์นะครับเนาะ เฮ็ดแข็งๆ ดูปู่ สาธุ สาธุ ครับ อ่ะ ลง เอาหัวลงมาเล่นน้ำแล้วบาดนี่
น้ำตกปูพี่น้อง
ครับ โอ้ น้ำตก 78 น้ำตกปู่ตาเนาะครับเนาะ ตกๆ มันๆ ครับ บรรยากาศ
นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขครับผม
<laughs> แตงโมบ่นะ พี่ โอ้ พี่ พยายามลงมาหา 78 นะ มัน 78 ลงมาหาอีกดีดูปู่
น้ำตกปูครับ น้ำตกปูนะครับ สาธุบุญนะพี่น้องเด้อ สาธุสาธุครับผม
ครับปาฏิหาริย์เนาะครับเนาะ
เป็นตะเค็นบ่เฮ็ด
ฮะเห็นบ่ได้อยู่เทิงหัวเห็นบ่เทิงหัวเลย
ค่ะสามารถปาฏิหาริย์นะคะมื้อนี้ค่ะแม่ครูค่ะแล้วก็พ่อสมจิต
แม่น
คุณ
ที่
ตาเนาะค่ะตาค่ะสุดท้ายของเนาะค่ะมาคารวะปู่
ครับที่แรกว่าสิบ่ ที่แรกว่าสิบ่ให้มานำเด้ไปมาก็เลยมา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งบังปูเป็นนะครับน้ำตกน้ำโตนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขจะเริ่มเรื่องเรื่องเรื่องกับกันได้พี่น้องเด้อสาธุสาธุ
ครับว่าพี่แล้วเลย
ให้ก็ว่า
เรียนด้วยนะ
สองเลยบอก
สองเลยครับ ครับปาฏิหาริย์นะครับเปิดได้ยุ่งใบ
บ่ บ่มันมีไฟ
ครับอ่ะบรรยากาศนะครับ น้ำตก78ครับบรรยากาศปาฏิหาริย์เนาะครับเนาะครับพญานาคหน่อยครับ อยู่น้ำตกปูตาพูดนะ โชว์อยู่นะครับโอ้ยเพิ่นเล่นน้ำอยู่ ว่าจะโชว์ยกข้อพ่อพุ่นนะพุ่นนะ ครับปาฏิหาริย์เนาะ ครับสาธุสาธุที่น้ำตก78น้ำตกปูตาเนาะครับ ปราสาทสุดท้ายมามึง กับพ่ออาจารย์สมคิดบ่อท่องแล้วก็แม่ครูหอมมวลเนาะ
9 9
ครับ
ไม่ใช่อะไรที่
สาธุสาธุพุ่นที่เทิงๆหมดเลย ครับสาธุสาธุไปนำกัน ครับเที่ยววัดนะครับมากราบองค์ญาขอพรกับน้ำตกปูตานะครับ โอ้บรรยากาศคุณแม่ครูกำลังย่างมากับพ่อ คุณแม่ครูกับป๋ากำลังย่างมา บรรยากาศสวยๆ โอ้ยคุณ ครับลมเย็นสบาย นะครับ องค์เจ้าย่าสาธุสาธุได้ย่าเด้อลูกหลานขอไทยให้ FC เพิ่นได้โชคได้มานได้สาธุสาธุนำ บรรยากาศองค์เจ้าย่า สาธุสาธุไปนำกัน เปิดน้ำตกนะครับ
ปล่อยได้ไว้ละ90
ครับสวัสดีครับแม่ครู่นะครับกำลัง ขับมาครับนั่นเพิ่งพอ
ซื้อตู้เย็นให้ปู่ใหม่ตู้เย็นมันเสียตู้เย็นแล้ว
ครับ
9,990 บาท
โอ้ตู้เย็นเปลี่ยนตู้เย็นให้ปู
แม่น <laughs> สำรองปันยิ้ม
ครับผม
9,000สิราคา
9,990 แต่9,900
9,990นะครับเนาะ ครับบรรยากาศอยู่
เพราะว่าอันตู้แช่บักพร้าวปู่มันเสีย
ครับ
คอมมันเสียซั่น ตู้บักใหญ่นั่น
พอกำลังตักใบไม้ออก
เบิ่งพ่อเขาเฮ็ดหยังยิ้ม
ตักใบไม้ออกจากอ่างนี่ครับ
เออ ตักไว้ใหม่ออกให้ย่า ให้ย่าให้สามตัวคือเก่า
มายามใดว่าเจนบ่ลืมปลาหางนกยูงมาปล่อยก็ลืม
เนาะพี่อัน ดีขึ้นแล้วบ่ค่ะ
ครับบรรยากาศเนาะครับ
บ่สบายเป็นจั่งใด หายใจบ่ออก
ตักงานกาชาดด้วยเนี่ย
บ่ออกดอก
<laughs>
รักษากาชาด
ครับผม
ยาให้หายหัวใจสั่น
งานกาชาดครับผมเจ้าย่าสาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ
นอนงานตายแล้ว
เบิ่งเอา
มันหัวใจสั่น
มันจะบ่ทัน
อันใด ครับสวัสดีครับสาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อครับครับมีปาฏิหาริย์เนาะครับอยู่น้ำตกปูตานะครับแอดยิมไปเปิดน้ำตกครับงูเขียวนะครับ
พี่ว่าสิเปิดให้
งูเขียวหรือว่า ครับยิ้มเปิดอยู่ปกติเด้หลวงพี่
เปิดแล้วมันบิดเปิดเปิด
ไปบ่มา
เขาเดาเดินทักโอ้ไฟมาแล้วหลวงพี่ข้างหลังอยู่มั้งครับ พอแล้วก็กำลังตักเอาเงินล้าน
เออแม่น
ตักเงินล้าน
มันได้ครับตัวมาเลย
งวดมื้อนึงได้3ตัววันนี้ได้เอาเจ้า6ตัว <laughs> ว่าเจ้า6ตัววันนี้ ทางเทียปักกระหลวมดิพระอาจารย์เห็นบ่ ปักตัวนี้แหละมันหลวม เอามาแล้วมาแล้วบัดนี้ ครับองค์เจ้าย่าพ่นน้ำแล้วบัดนี้ คุณ
โอ้ยเลยจังหน่อย
เจ้าย่าพ่นน้ำแล้ว เป็นน้ำแล้วน้ำ
น้ำไหลแล้ว
สวยงามสวยรู้นะครับสาธุสาธุด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ไอ้อัดไปนี่
ครับ
สวัสดี FC
อย่าลืมนะ
ออก 92 ออกรถพอคุณกินแล้วกับ 524 92
52492ว่าซั่นว่าแม่ครูว่าค่ากับข้าวมาอีกแล้ว
พอคุณกินออกเลย 92 92อยู่แล้ว
มาวัดสาธุนุบลนั่นซื้อกับข้าวมาถวายแม่ชีพร้อมดิ ครับ
นี่ได้ยิ้ม 29 ยิ้ม
ตินี่บ่
29ก็มี
ปาด
สร้างเสร็จวันที่ 29 ตุลา 2567 แต่ว่าอย่าลืมเด้อ งูออกไปเล่นอยู่น้ำตก
ตะผาดตะผาดมาสร้างองค์ปู่เนี่ย
ครับ
ตะผาดแม่ครูพามาวัดสาธุนุบล ว่ามันยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเนาะ
บ่เคยเห็นครับ
ค่ะ
งามพร้อมนะ ตัวงาม เขียวโยงงาม
ที่ว่าเป็นงูยังคือเป็นเขียวแบบนั้นเนาะค่ะ
เขียวคักงู อันงูเขียว
งูเขียวครับ เป็นงูเขียว
มันเล่นลีลาพร้อมนี่หัว
แต่เขียวงาม เออ
เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง
ครับ
789 แล้วไป 987
987 789 ว่าซั่นแม่ครูว่า เออ
นี่ล่ะ 978 789 นี่
ครับ
เพราะว่า
จังซั่นบ่ปรากฏให้เห็นเนาะ ตะกี้ก็บ่เห็นจักเทื่อ อยู่นี่มีปาฏิหาริย์เรื่อยเด้ นะครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับผม
ปูแล้วให้โลดดอก
ครับผม
โอ้ ออก 92 จริงๆ ด้วยนะ
ครับ สาธุ สาธุไปนำกันนะครับ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตานะครับ กับแม่ครูหอมหวนนะครับผม นะครับ นี่เป็นองค์เจ้าย่านะครับ
ไอ้ปู่ก็เฮ็ดเป็นของอยู่ค่ะ 296 แต่ได้เป็นบางคนค่ะ
บรรยากาศวัดป่านะครับ สาธุ สาธุไปนำกัน พอได้ออกกำลังกายแล้ว เพิ่นได้ตักเอาเงินล้านแล้ว เอาหกตัวว่าซั่นบัดนี้
หกตัวได้
เออ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งสามตัวแบบบ่กลับเลย ตรงๆ เลย เออ คันแม่นหกตัวนี่ย้านหงายหลังอยู่ บ่นั่งเฟียรถได้บัดนี้
แบบล้มทั้งยืน
เออ ครับ ดีใจเนาะ ครับผม ด้วยบุญบารมีเนาะครับ ที่พ่อเราเฮ็ดเราสร้างกับปู่ตากับแม่ครูนะครับ อันใดก็เฮ็ดให้บังเกิดครับ สาธุ สาธุ โอ้ย พุ่นนะครับ บรรยากาศอยู่วัดสาธุบุญ สาธุ สาธุนำกันครับ ก็อย่าลืมครับผม ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่น้ำตกปู่ตานะครับ 78 แล้วก็ 997
จังว่ามีปาฏิหาริย์เติมได้ยิ้ม แต่ยิ้มก็เปิดไปโดนแล้วเนาะ
แม่น
ก็งูหรือว่าที่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เฮาก็คิดว่าเป็นพญานาคน้อยเนาะ
ครับ พญานาคน้อยแหละครับผม
บ่ได้เห็นแม่ครูกับพ่อสมจิตมา
ออกมาโชว์เลย
มาโชว์ค่ะ
ยิ้มก็เปิดโดนเอาได้น้ำตกกัน
แม่นค่ะ
ครับ บ่ออกมา
แม่นค่ะ
ครับ พอดีรถมาจอดปุ๊บ รถแม่ครูกับรถพ่อสมจิตมาจอดปุ๊บ ออกมาเลยครับ โชว์เหลียวยิ้มเหลียวไปก็เห็นแล้ว
ค่ะ
เออ ด้วยปาฏิหาริย์ แต่ก่อนแต่ใดก็นั่งตาเป็น 30 นาทีเป็นชั่วโมงหมดเด้
ค่ะ
เปิดน้ำตกเล่นอยู่หั่น ครับ ก็บ่เห็นมา แต่ว่าพอแม่ครูมาจอดรถปุ๊บ กับอาจารย์สมจิตมาจอด ออกมาให้เห็นเลยเนาะครับ ครับผม ที่แรกเอาตัวมาก่อนนี่แม่ครู เอาด้าน เอาหม่องตัวกลางๆ
โอ้ บัดที่แรกบ่ออกมาหั่นบ่
ครับ ที่แรกบ่เห็นออกมา ครับ บรรยากาศสวยๆ นะครับ
ออกมาเลย
ครับ
ออกมาแล้วบ่ย้านบ่เลย
บ่ย้านครับ <laughs> ส่ายหัวเลย
ที่แรกบ่เห็น
ครับ <laughs> ครับ FC ที่ผ่านไปผ่านมาเนาะครับ อยากแวะมาสักการะกราบไหว้ขอพร น้ำตกปู่ตา และก็องค์เจ้าย่าเนาะครับ หรือว่ามาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะครับ ก็แวะมาได้วัดสาสนุบุญวราราม
งวดหน้าพุ้นล่ะที่
แม่ครูเหลียวเบิ่งแล้ว ปู่เหลียวเบิ่งแล้ว
เลขแล้วงวดหน้าขอให้อะไรถืกเลข
ครับ
สิมาใส่หน้าต่างให้มันแล้ว
สิมาใส่หน้าต่างให้พระอาจารย์มันแล้วเนาะครับ
มันแล้วเฮาก็สิได้เข้าวัด
ครับ คันถืกงวดหน้าเนาะครับ
มาสอนเพื่อ
ครับ เหลือหน้าต่างบนนี่ละ
ค่ะ
ครับ
หลายช่องอยู่นี่
ครับ เหลือหลายช่องอยู่ครับ ครับ คันพระอาจารย์มันก็ใส่บาตรโลงสินะแม่ครูเนาะ
จ้ะ
ครับ
ข้างล่างแล้ว เหลือข้างบน
ครับ ป๋า ป๋าครับ ไอ้ เข้ามาไหว้ปู่เขานะ บรรยากาศ ครับผม